ไปเป็นครูมวยนะครับ มันไม่ได้สอนมวยอย่างเดียวเราก็ได้เรียนรู้เทคนิคได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เราอยากเอามาใช้ในของจริง ชีวิตเราต้องมีความสุข มันมีเงินแต่ว่าความสุขมันมันยังไม่สุด ผมกลับมาผมต่อยห้ายกก่อนครับ ผมไม่ได้หวังว่าจะเหมือนเดิม ผมหวังว่าดีกว่าเดิม
คุยมุมสังเวียน อี พี นี้ยังคงปักหลักกันอยู่ตรงนี้ครับภูเก็ตไฟท์คลับ กับยอดมวยถ้วยพระราชทานจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับหายไปสองปีเศษๆกลับมารอบนี้กับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กับ passion ที่ต้องบอกว่าสุดอลังการมากๆเขาคนนั้นแน่นอนแหละครับทุกคนในประเทศไทยตั้งฉายาให้เขาคือยอดมวยเกียร์อาไม่ต้องถามหาครับเพราะเขาคือเขี้ยวพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ครับ ความเก่งกาจของเขาครั้งหนึ่งเคยได้รับรางวัลยอดมวยถ้วยพระราชทานจากการกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นหนึ่งในนักมวยที่ต้องบอกว่าฝีมือจัดจ้านมากครับบนสังเวียน เขี้ยวพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์วันนี้เขากลับมาครับในรอบสองปีอย่างที่เรารู้ดีครับชีวิตของเรามันต้องเจอปัญหามันต้องเจออุปสรรค แต่ว่าเขาผ่านมันไปแล้ววันนี้เขากลับมาครับพร้อมกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมและเขาอยู่ตรงนี้ครับสวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
เจ้าบิ๊กครับชื่อบิ๊กไม่ใช่ใหญ่แต่ชื่อนะใจก็ใหญ่ด้วยใช่ไหมน้อง
ใจใหญ่มาก
หายไปนานยังหายไปนานสองปีกว่า
สองปีสองปีกว่าสองปีครึ่งครับ
ไปไหนมา
ก็ไป
หนีตามไปเขาไป <laughs>
พาพันพยัคฆ์ไปครับ
เอาเหรอ ก็พูดง่ายว่าหยุด
<laughs> ครับ
เบรกพักเรื่องมวยไปสองปีเต็มๆทำไมชีวิตมัน
ครับ สองปีกว่าครับ
ปัญหาตอนนั้นมันมันวิกฤตมันแย่จนจนต้องตัดสินใจหยุดเลยใช่ไหม พอก่อนมันมันแก้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ก็มัน ต่อยกับ คู่ต่อสู้ที่ที่ตัวใหญ่กว่าด้วย แล้วก็
อืม
ต่อน้ำหนักด้วย บางที เราขึ้นไปใหญ่แล้วเราเราต้องต่อน้ำหนักเขาอีก
อืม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 
มัน รูปรูปร่างมันเท่ากัน
มันสอง สองเด้ง
แต่ว่า พอเขาเตะมาเขาอะไรมามันเจ็บมากครับ ก็เลย
สมมุติว่าน้ำหนักเท่ากัน รูปร่างเท่ากันแล้วใครจะสู้เองอะ บิ๊ก
ไม่ไม่มัน
หมายถึงว่านะหมายถึงนะ
ใช่มัน
มันก็เป็นวิธีของการประกบมวยที่จะให้มันมีเกิดความสูสีมีชนะมีแพ้ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เราเป็นนักมวยเนาะเราขึ้นไปโดนเตะมันก็มีมี
ใช่ครับ ใช่มัน
มีความเจ็บอะเนาะ
ใช่ร่างกายคนตัวเล็กกับคนตัวใหญ่
รับรู้ได้เลยว่าหลังๆมีปัญหาเรื่องแรงปะทะ
ใช่ครับ
เพราะถูกประกบให้เจอคู่ชกที่น้ำหนักได้เปรียบเราตลอดไม่เคยชกในน้ำหนักตัวเองพูดง่ายๆ
ครับ
เซ็งเบื่อไหม
ก็ก็นิดนึงครับ เวลาแบบไปต่อยแล้วมันมันเจ็บมันก็
อืม
มันก็ เหนื่อยมันก็ท้ออะไรแบบนี้
แต่หลายครั้งนะที่เราไม่ได้ชกน้ำหนักตัวเองแต่ทำได้ดี
ใช่ครับ แต่ว่าหลังๆมาเริ่ม
พอมันนานๆเข้าเนอะสะสมสะสม
ไปใหญ่ครับใช่ใช่ครับมันสะสมครับใช่
ก็เลยตัดสินใจแล้วไม่เอาละ
ก็ก็พักก่อนครับเบรกก่อนใช่
เบรกก่อนเพราะว่ายิ่งชกก็ยิ่งเจ็บ
ใช่ครับ
ยิ่งเจ็บอย่างว่าแล้วเนอะมวยมันสภาพจิตใจ
ใช่ครับใช่
พอเจ็บมันไม่อยากเอาอะไรมันก็คือถ้ามันใจมันไม่เอามันก็ไม่ได้นะ
ใช่ครับมันต้องมีใจครับอย่างแรกใช่
ใช่ไหม แล้วเกิดอะไรขึ้นสองปีครึ่งอยู่สบายๆแล้วทำไมอยากมาเจ็บตัวอีกอะ
ก็สบายครับ แต่ว่า ชีวิตเราต้องมีความสุข
อ่ะ
มากกว่าเรา มันมันมีเงินแต่ว่า ความสุขมันมันยังไม่สุด
กำลังจะบอกว่าตอนนี้มีรายได้ที่พอเพียง
ใช่
แต่ความสุขกูยังไม่สุดเว้ย
ใช่
และความสุขที่สุดคืออะไรบิ๊ก
มันทำตามหัวใจทำตามทำตามสิ่งที่เราอยากอยากทำดีกว่า
ทำตามสิ่งที่เราอยากทำคือการขึ้นมาให้คนอื่นเตะได้นะ
ใช่ กลับมาโชว์ฝีมืออีกอ่า
<laughs> อ่าโอเค ก็คือขึ้นไปเตะเขาด้วย พี่
ก็ผัดกันครับ
ผ่านกันนะ
ใช่
ก็อย่างว่าแหละหมัดมวยเราไม่เตะเขาเขาก็เตะเราเอาตอนนี้เรากลับมาเราโฟกัส
ใช่ ใช่ครับมัน
target ที่พิกัดน้ำหนักรุ่นไหน
ตอนนี้ก็ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดครับ
อืมก็
ก็น้ำหนักเดิมครับ
น้องน้องๆถ้าถ้าถ้าจะพูดถึงรายการวัน ก็เป็นน้องๆฟลายเวท
ครับ
อ่าหรือว่าอาจจะกดลงมานิดนึงเป็นอะตอมเวทไหมร้อยยี่สิบหกได้อยู่นะ
ก็มันก็ต้องรอดูไฟล์แรกก่อนครับ
<laughs> เอางี้เอาถามเรื่องถามเรื่องน้ำหนักข้ามช็อตถามเรื่องโฟกัสมวยสามยกกับห้ายกก่อนตอนนี้เล็งไว้ที่อะไร
ตอนนี้ผมผมกลับมาผมต่อยห้ายกก่อนครับ
อ่าต่อยห้ายก
ใช่ครับ
โอ้เชื่อไหมเนี่ยแฟนๆที่ดูคลิปอยู่นี่ดีใจเลยนะเพราะแน่นอนแหละการกลับมาเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเพื่อเงินแน่มึงกลับมามึงต่อยสามยกลุ้นโบนัส อะไรอะมาถึงเอาห้ายกเลย มันเหนื่อยนะบิ๊ก
ก็ ไปทีละไปทีละ step ครับใช่ใช่ครับ
ทีละ step อยากโชว์ของจริงที่มีก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยปรับ
ใช่เราไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อนครับ ไม่รีบครับ
สองปีกว่าๆที่หายไปน้องพี่อยากรู้ว่าประสบการณ์ได้อะไรมามั่งถึงถึงทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะกลับมาชกมวยแสดงว่าต้องได้อะไรดีมาแน่เลยเนี่ย
ก็ไปไปเป็นครูมวยนะครับก็ก็เห็นพี่ๆเขาสอนมวย
อือฮึ
เราก็สอนมวยด้วยแล้วมันไม่ได้สอนมวยอย่างเดียวเราก็ได้เรียนรู้เทคนิคได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง จนแบบ
อืม
เราอยากเอาเอามาใช้ในในในของจริง
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ใช่ครับ
คือตอนตอนเราต่อยมันก็เราก็มีทักษะมีเบสิกแต่พอเราขึ้นขยับไปเป็นไปเป็นวิทยากร
ใช่ใช่ ใช่
สัมมนากลายเป็นว่าเรามองเห็นอีกหลายอย่าง
ใช่ครับใช่ครับใช่
ก็เลยพอมองเห็นปุ๊บอยากจะกลับเอามาใช้อีกทีหนึ่ง
ใช่เอ้ยอันนี้เอามาเอามาใช้ได้เอ้ยอันนี้ได้ใช่มันก็
เฮ้ยเขาท่าว่ะบิ๊กอยู่เท่าไหร่ปีนี้น้อง
ยี่สิบหกครับ
โอ้ยกำลังเฟี้ยวเลย คิดว่าถ้ากลับมาภาคนี้เนี่ยมันจะเปรี้ยงป้างเหมือนเดิมไหมมันจะโดดเด่นจนก้าวขึ้นไปเป็น
ใช่
มีลุ้นรางวงรางวัลยอดมวยเหมือนก่อนไหม
ผมไม่ได้หวังว่าจะเหมือนเดิมผมหวังว่าดีกว่าเดิมครับ
เฮ้ย
ใช่
เอาเลยสิอยากจะให้ถึงวันนั้นเร็วๆไม่ได้หวังให้เหมือนก่อนแต่หวังให้ดีกว่าเดิม
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้สไตล์การชกเออ เชื่อว่าแฟนมวยก็คงจะคงจะกำลังกำลังอยากจะฟังอยู่ว่า ไอ้เขี้ยวพยัคฆ์ไอ้บิ๊กรอบนี้มึงมาชกแบบไหนแบบเดิมไหมน้อง
ไม่มมันก็อยู่ที่ว่าเราต้องรู้ตัวเองว่าเราเราทำอะไรอยู่
อืม
เราต่ออยู่ที่เวทีไหน
อืม
เราต่ออยู่ที่ศึกอะไรเราเราต้อง
อ่า
ดูสภาพมากกว่าครับ
ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นั้น
ใช่ถ้าถ้าอย่างเราต่อย muaythai มัน เราไม่จำเป็นต้อง บู๊อะไรขนาดนั้นใช่
ต่อยห้ายกมันไม่จำเป็นต้องเดินบู๊หมด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เราเราต้องรู้มากกว่าว่าสิ่งที่เราทำอยู่เรากำลังทำอะไร
อืมชกห้ายกก็ต้องชกยังไงให้ชนะ
ใช่ครับ
ชกสามยกจะมาถอยเหมือนห้ายกก็ไม่ได้มันก็มีวิธีของมัน
ใช่ใช่ครับ ใช่
แล้วใครจะสู้วะมองวิธีมองเกมวางแผนตั้งแต่ก่อนชกแบบนี้น้อง
มันก็มันก็มีนะครับมันก็ต้อง
นะ
มีคนที่เก่งกว่าเรา
มันก็แก้กันไปบนเวที
ใช่ใช่
ทีนี้อย่างที่เราบอกว่าอยากจะทำให้กลับมาเพราะนี้จะดีกว่าเดิมตั้งเป้าไว้ที่อะไรน้อง
ถ้า muaythai ดีกว่าดีกว่าเดิมผมคิดว่า มันยอดมวยแห่งปีมันมันมันดีแล้วมันมันสุดแล้วแต่ผมคิดว่าที่กลับมานี่มันเป็นแบบว่า เรามากอบโกยสิ่งที่เราทำไว้
อ่า
มากกว่าแบบว่าไปสัมมนาไปไปนู่นไปนี่ไปใช่ไปไปกอบโกยเงินมากกว่า
นายกำลังจะบอกว่าสองปีที่ผ่านมากับประสบการณ์ที่ไปรอบโลกเนี่ย
ใช่
มันมันมันได้อะไรดีๆมาเยอะ
ใช่ผมคิด
ก็เลยอยากจะเอาสิ่งดีๆตรงนั้นกลับมาเอามูลค่าติดกลับมาตอนนี้
ใช่ใช่ครับผมคิดว่าที่กลับมานี่มันเป็นช่วงที่เราต้องช่วงที่เราสามารถกอบโกยได้ใช่
กอบโกย แสดงว่ามีวิชามีประสบการณ์พร้อมที่จะมากอบโกยในด้านนี้แล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่
ด้วยการเอาผลงานตัวเองมาโชว์
ใช่มันสามารถมีมีสปอนเซอร์ ได้เงิน ได้เงินเดือนได้เงินจากการชกมวยได้เงินจากการสัมมนาผมคิดว่า
โอ้พี่พี่ไม่ได้เจอเองสองปีนี้เองโตขึ้นเยอะเลยว่ะเห็นความคิดครั้งนี้แล้วรู้สึกว่า
ใช่ผมผมไปต่างประเทศมาผมได้
กลับมารอบนี้นี่น่าน่าจะดีกว่าเดิมเยอะมากนะน้อง ตื่นเต้นเลยดูดิพอนั่งคุยแล้วรู้สึกเห็นความคิดมันเปลี่ยนนะเฮ้ยดีใจด้วยน้องชาย
อ่าผมผมก็ตื่นเต้นครับ
ดีใจด้วยน้องชายอยากจะเห็นชกแล้วพี่เชื่อว่าแฟนมวยที่รอดูเราอยู่ก็คงคาดหวังแหละจะเห็น เจ้าเขี้ยวพยัคฆ์ในในสไตล์ที่เขาอยากเห็นแน่นอนแหละ การบู๊การออกอาวุธทำลายล้าง อย่างเช่นศอกหรือหมัดแรงๆเนี่ย เขาอยากเห็นจากเราแน่อ่ะพี่เชื่อว่าเราก็พร้อมที่จะโชว์ให้เขาดูพูดอะไรกับเขาหน่อยที่รอเชียร์
ก็ฝากแฟนมวยช่วยติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้เขี้ยวพยัคฆ์ด้วยครับก็สิ่งไหนที่ที่ไม่ดีที่ที่ยังไม่ดีอย่างอย่างหมัดอย่างศอก ก็ตอนนี้ก็พยายามฝึกซ้อมให้มากขึ้นปรับปรุงกับกับพี่ลีโอ ก็บอกว่าอยากอยากต่อยหมัดให้ให้ดีกว่าเดิมต่อยหมัดให้เยอะกว่านี้ก็พยายามปรับปรุงครับ
นี่แหละครับสิ่งที่สิ่งที่ผมเห็นผมเชื่อว่าท่านผู้ชมแฟนมวยเองก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของมุมมองทัศนคติ ของเด็กคนนี้นะครับ นั่งคุยมาเนี่ยสิบกว่านาทีตรงนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึกได้เลยว่าอยากจะเห็นนะครับไฟแรกของเขาจากของการกลับมาครั้งนี้เพราะว่า สิ่งที่สัมผัสเนี่ย คือเขาทำให้รู้เลยว่าเฮ้ยชีวิตนักมวยมันมันไม่จำเป็นต้องจะต้องต่อสู้บนสังเวียนอย่างเดียวในช่วงที่เขามีปัญหาสองปีกว่าๆไปหาประสบการณ์แล้วตอนนี้เขาเห็นแล้วว่า เขาต้องทำอะไร ต้องเอามูลค่าในตัวเขาออกมายังไงจากประสบการณ์ที่มีทั้งหมดไม่ได้หมายถึงสองปีที่หยุดนะหมายถึงสิบกว่าปีที่ผ่านมาด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอดมากๆครับแล้วก็รอติดตามเลยผลงานเด็กคนนี้จากความคิดที่เปลี่ยนไปประสบการณ์ที่มากขึ้น เฮ้ยบิ๊ก แชมป์ว่ะ ติดตามครับติดตามผลงานคนนี้เลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยอดมวยถ้วยพระราชทานจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับเขี้ยวพยัคฆ์ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ